กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม Program NGK วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกมรถเหมือนเดิมนะครับ เข้าเกมมาเลยนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องเลือกรถคันไหนก็ได้ แต่ผมเลือกรถคันนี้ สีเขียว สีแดงดีกว่า โอเค ผมชอบสีแดงมากมากเลย รถอะไรดีนะ เอารถกากๆนี่แหละ ที่พังโคตรง่ายเลย เราไปเล่นแบบจำลองกันเถอะ ไปเลย วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยอะเล่นเกมนี้ก็ได้ โอ้โห เออ เราต้องมี challenge หน่อยดีเออทำยังไงก็ได้ ให้ล้อมันหลุดอะแบบชนไปเรื่อยๆจนกว่าล้อจะหลุดอะเอาไปดูกันเลย ไปเอาเงินเราก็ต้องนี่ชนรถแม่งเลย เออชนรถเออ ไปไกลเลยนะครับ เกมนี้ก็โคตรดีเลยเสมือนจริงอยู่นะ ไปเลย จุกกูจุกกูแรงไปเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้100อะไรแล้วเนี่ย100แล้วครับ จะถึง200ไหมก็ไม่รู้ ไม่น่าถึง ชนโอ้ชนหน้าอู้เรียบร้อยครับล้อหลุดไปสองล้อเลย อย่างนี้เราทำภารกิจได้สำเร็จมากอ่ะแต่ไปทำประตูมันไปเกิดแม่งรถยังขับได้อยู่อีกดูดิ รถเคลื่อนที่ได้ครับรถคันนี้นะครับ โอ้โห สภาพ ดูไม่ดีเลยนะครับ ยังขับได้อยู่ไหมไม่ได้ขับไม่ได้อะเดี๋ยวก็ไปเอารถคันใหม่กันนะครับ เอาละครับ เรามาเล่นกับแมปไอ้ลงจากที่สูงนะครับ เราเปลี่ยนจากรถสีเหลืองมามันเป็นรถสีขาวนะครับ เพราะว่าคันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้แถมดิฟได้ด้วยคันนี้เนี่ยแข็งแรงที่สุด แล้วที่ในบรรดาผมอะผมคิดว่า เพราะว่า มันลงตกไงมันก็ล้อไม่หลุดอีกล้อมันหลุดยากมากอันไปเลยเบรกแล้วก็ไปเบรกกลางอากาศด้วยเบรกกลางอากาศลดลงจริงด้วยเอ้ยไปตุ้มเย็ดเคไม่มีล้อเลยแต่คือประตูแม่ง อะไรวะเนี่ย ประตูทำไมมันไกลอย่างนี้มันไม่ติดกับรถเลยน่าไปเอาคันไหนดีกว่าครับ โอเคแล้วครับ ไปกันเลย ไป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 รถคันนี้จะพังไหมครับ ไปดูกัน จะมีความเสียหายในการลงไหม รถคันนี้ล้อสีฟ้าซะด้วย เอาไง โอเคครับ ตอนนี้รถกำลังด้วยความแรงสูง ไป เย็ดเค ล้อสูงสูง ไม่ค่อยสูง สภาพรถคันนั้นยังอยู่เลย ตุ้มเอ้ยเอ้ย ยังขับได้อยู่ นึกว่าจะล้อหลุดละ โอ้โห ดิบโชว์หนึ่งทีครับ ดิบดิบดิบ โคตรเท่เลย ไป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 ชนแม่งเลย ชน ตุ้ม เฮ้ย เบื่อ ไปเล่นเกมใหม่ดีกว่า เดี๋ยวผมกลับไปเล่นเกมใหม่ดีกว่านะ ได้ เอาละครับ ผมไม่ได้มาเล่นเกมมารถแล้วนะ เราจะมาเล่นเกมต่อสู้กันนะครับ ไปเล่นกันเลย เล่นคนเดียวนะครับ ผมไม่ได้เล่นกับเพื่อน เอาแมปที่ผมสร้างดีกว่า เอ๊ะ ทุกคนอาจจะเคยเล่นเกมนี้แล้วครับ เพราะว่า มันน่ะ มีการสร้างให้เราด้วย ตรงนี้นะครับ มันจะคือ เรียกว่าสร้างแมปเองนะครับ อันนี้แมปต่อสู้ ฆ่าคนให้มันเยอะๆครับ นี่นะครับ เราได้เลเวลเล่นสามคนแล้วนะครับ เออ อันนี้ ลองเล่นดิ กดแบบสามคน เฮ้ย อีเด อูดีเด วอสไตล์แอนดี้ อุ้ย ไม่มีเล่นแบบสองคน โอ้ สาม โอ้ย เท่เลย สามคนเลย สามคนนะครับ Easy.
สวัสดีตอนเช้า เซฮายกับเจ้าสิ่งนี้ในมือฉัน ฉันคิดว่าถึงเวลาเปลี่ยนวิธีทักทายให้เข้มข้นกว่านี้แล้ว
เดี๋ยวผมหาวิธีการเล่นแบบสามคนนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าปุ่มข้างล่างมันคืออะไร ว่าสีชมพู มีสีเขียวเพิ่มขึ้นมา อ๋อ โอเค สีเขียวเพิ่มขึ้นมา อ๋อ เข้าใจละ อันนี้แบบเดิม อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว นี่ไง นี่ไง นี่ อันนี้หนึ่ง สอง แล้วสามนะครับ เป็นสีเขียว เป็นสีเหลือง อาวุธมีดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่สีนี่ลงไปนะครับ มันไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ไปเลย ตุน ดำดำ เออ โอเค ไปเล่นกันเลย คืออย่างที่เลย คือไม่ โอ้โห โอ้ ว่าทำไมเรากดสีอะไรมันก็ได้สีนั่นแหละ มันไม่มี เอาหัวใจ เอ๊ะ โอ้ย หัวใจอะ ฆ่ากันยังไง ฆ่ายังไงก็ไม่ตายใช่ไหม เอ๊ะ ไม่ตาย ไม่ตายว่ะ โอ้ อย่างเด้ อย่างนี้แบบสามคนเนี่ย สี่คนแม่งเลย มาเป็นหมู่เลยครับ เอาหัวใจทำไม คือมันปรับสีไม่ได้อะ สีเหลืองอะ สีเขียวอะ สีเขียวอะ อันนี้สีฟ้า เออ สีฟ้า ต้องปรับสีแล้วครับ ไอ้มีดเนี่ย จะเอาแต่อาวุธมีดนี่แหละ ในที่สุดในบันดาล โอ้โห เป็นสีฟ้า เราเป็นสีฟ้า เออ เฮ้ย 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 นี่ไม่ยอมหรอก ไม่ยอม ไม่ยอม ตายหมดเลย เอ้า ก็บอกออฟแล้วไง นี่แบบเล่นสองคนนะ ทำไมมันมีสองปุ่มล่ะ ยิงอ่ะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่ตายเลย แต่ไม่เข้าใจนะครับว่าได้เล่นสามคนทำไมมันเล่นไม่ได้วะ อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละ แล้วมีสามปุ่มเลยนี่ อันนี้แค่หนึ่งปุ่มนะครับ เอ้ย ได้เป็นสีแบบนี้ สีแบบนี้ สีแบบนี้ เอ๊ะ กูว่าแล้ว แบบนี้ มีสามปุ่มไหม กูว่าแล้วว่าต้องมีอะไรเลย
เพิ่งเล่นไฮเปอร์ฟรอนต์
สามปุ่มเลย
เหมาะกับมือใหม่
สองปุ่ม
ถ้าคุณชอบดวลปืนก็ต้องเล่นบลัดไร
มันมีแค่สองปุ่มอ่ะ ต่อสู้แม่งเลยคนนี้ เออ เราจะการต่อสู้ เออ อีกคนหนึ่งหายไปไหนวะ ปุ่มอีกคนนึงอ่ะ อ้าว เล่นสามคนก็ต้องมีปุ่มอีกคนนึงเลยดิ โอ้ย โอ้ย หาย โอ้ย หาย เลยสองคน มันเล่นแบบสองคนได้เท่านั้น โอเค นึกว่าเริ่มจะเล่นสี่คนนะ โอ้ย อัปเดตอะไรวะเนี่ย แล้วเราไปเล่นแบบเลยดีกว่าครับ มาเล่น 15 นะครับ ไปด้วยกัน แบบที่ผมสร้างขึ้นมาก็มีคุกแบบนี้ก่อน แล้วก็เราก็ต้องแงะออกให้ได้ ใช้อาวุธที่สำคัญเท่านั้นถึงจะแงะออกได้ เอาอาวุธที่มีดนี่ ถึงใช้มีดเนี่ย มีดมันแรงเลยนะ เราสามารถทำลายไม้ได้นะครับ ไอ้เจ้าสีเขียว มานี่เลย ควาย กูจะเย็ดตูดมึง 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 มึงจะตายซะ เย้ ชนะ เป็นไงล่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไม่มีเหี้ยเลยครับ อย่าลืมติดตามช่อง TikTok แล้วติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ อะไรวะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เงิน 190 ไปแล้ว